เมื่อก่อนนะตอนที่ยังไม่ได้ใช้สายถักเนี่ยเราก็ต้องมาเผาตรงนี้เพราะว่าหัวชาร์จเนี่ยมันชอบหักใช่ไหมถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆข้างล่างจะเขียนว่า fast charge ด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More นี่วันนี้เราก็มาเจอกับหัวชาร์จของ ZMI นะครับตัวนี้รองรับ fast charge ถึง 33 วัตต์เลยนะครับผมสำหรับใครที่ใช้ Android แล้วก็ชาร์จความแรงสุดได้ที่ 33 วัตต์เนี่ยหรือว่าจะใช้เป็น iPhone ก็ได้นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้แถมหัวชาร์จมาให้ใช่ไหมคือแบบน่าเสียดายมากๆปกติ iPhone 11 กับ 12 เนี่ยมันสามารถ fast charge ได้เร็วถึง 18 วัตต์เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้หัวชาร์จที่มันเกิน 18 ใช่ไหมอย่างเช่นตัวเนี้ย 33 วัตต์นะครับมันสามารถไปทะลุได้ถึง 22 หรือ 23 วัตต์เลยนะครับทุกวันนี้นะครับผมแฟนผมเนี่ยใช้เป็นหัวชาร์จอันเดิมนะ 5 โวลต์ 1 แอมป์นะครับผมคือแบบกว่าจะเต็มแล้วก็ประสบการณ์สายชาร์จอันเก่านะครับผมตั้งแต่ iPhone 6s เลยนี่ก็เริ่มมาจากตัวนี้นะครับผมมันจะเป็น ZMI GaN 33 วัตต์นะครับเทคโนโลยี GaN เลยไม่ใช่หัวชาร์จซิลิคอนนะครับผมก็ตัวเทคโนโลยีนี้นะครับผม GaN เนี่ย GaN gallium nitride นะครับมันจะมีทรานซิสเตอร์เนี่ยสามารถบรรจุไปในแผงวงจรได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ความร้อนนะครับผมลดลงแล้วก็น้อยกว่าเจ้าตัวซิลิคอนใช่ไหมแล้วเวลาความร้อนเนี่ยมันลดลงมันก็สามารถจ่ายไฟได้เยอะขึ้นแล้วก็ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมแล้วก็รวมถึงขนาดนะครับผมที่เล็กลงมากกว่าเดิมเยอะมากเลยเล็กกว่า 33 วัตต์ที่มันแถมมาในมือถืออีกแล้วก็ข้างบนนี่มีสายชาร์จมาให้โคตรยาวเลยนะครับผมน่าจะประมาณเมตรกว่าๆเลยนะเดี๋ยวอันนี้เราเก็บไว้ก่อนแล้วก็จะมีคู่มือนั่นเองก็เรียบร้อยอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ภายในกล่องของเขานะครับก็หน้ากล่องเนี่ยมีบอกมาด้วยนะครับผมว่า2ปี warranty นี่คือแบบว่า warranty นานมากๆเลยนะ2ปีแต่ไม่ได้กันหายนะครับผมหายนี่ต้องซื้อใหม่นะแล้วก็สายชาร์จที่เขาแถมมาเนี่ยจะเป็นแบบ Type C to Type C นะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวอะแดปเตอร์ของเขานะครับอันเล็กมากๆแล้วก็มีเลข33วัตต์อยู่ข้างหน้าด้วยนะครับมามีปลั๊กพ่วงใกล้ๆอยู่แถวนี้แหละแล้วก็เสียบมันลงไป เฮ้ยไม่ใช่ครับผมไม่มีนะครับผมแบบนี้ไฟรั่วไฟดูดไฟช็อตไม่มีอันนี้มีระบบป้องกันภัยด้านไฟฟ้าลัดวงจรแล้วก็ไฟกระชากด้วยนะครับผมไหนๆก็ดูสเปคกันอยู่ตรงนี้นะครับผมมาดูกันหน่อยดีกว่านะครับก็จะเป็น Quick Charge 4.0 กับ Power Delivery ใช่ไหมแล้วก็ส่วน iPhone เนี่ยระยะเวลาในการชาร์จนะครับผมเร็วขึ้นกว่าเดิม 60% เลยก็ครึ่งชั่วโมงนะครับก็อย่างล่าสุดใช่ไหม iPhone 12 นะครับถ้าเกิดว่าใช้ตัวเนี้ย30 นาทีได้ 60% เลยแต่เครื่องที่เรามีนะครับผมจะเป็น iPhone 11 แต่ก็รองรับ fast charge 18 วัตต์เลยนะครับผมตัวนี้ไหนๆก็ iPhone อยู่แล้วใช่ไหมเรามาดูสายชาร์จตัวนี้กันหน่อยดีกว่านะครับผมก็จะเป็น GL870 อันนี้ชื่อรุ่นนะครับของ ZMI เหมือนกันข้างล่างนะครับผม Made for iPhone iPad แล้วก็ iPod เลยจาก Type C to Lightning นะครับสายชาร์จของเรานะครับไม่ได้อยู่ในกล่องเพราะเราใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับผม Type C แล้วก็ Lightning นะครับตรงนี้มีที่เก็บสายให้ด้วยนะก็ตัวนี้นะครับถ้าเกิดเราใช้ 30 วัตต์เนี่ยอาจจะได้ประมาณถึง 20 เลยนะครับขึ้นอยู่ภูมิห้องแล้วก็การใช้งานณเวลานั้นด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราไปชาร์จกลางแจ้งเนี่ยมันก็จะร้อนนะแล้วถ้าเกิดว่าโทรศัพท์เราร้อนเนี่ยมันก็จะจ่ายไฟมาให้ไม่เต็มที่นะครับผมก็แล้วแต่สภาพอากาศเราณตอนนั้นด้วยนะครับผมมาลองดูสายชาร์จอีกรุ่นกันดีกว่านะครับผมแล้วสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะใช้ไปนานๆนะครับผมอยากจะหักงออยากจะบิดเบี้ยวๆอะไรเนี่ยก็แนะนำสายถักเลยนะครับผมรุ่น AL303 นะครับตัวนี้ก็จะเป็น USB Type C to Type C ความยาว 1 เมตรนะครับผมลองดูกันหน่อยดีกว่าอ้าวนี่ใช้ iPhone อยู่ขอถอดแป๊บหนึ่งนะโอเค นี่สวยงามแล้วก็ดูพรีเมียมมากเนี่ยใช้ไม่ยอมแกะเลยนะครับมาใช้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าตัวนี้ปุ๊บ33 วัตต์นะครับผมแล้วก็มีขึ้นมี Turbo Charge ด้วยนะครับตัวเลขวิ่งแบบนี้เลยนี่มีสัญลักษณ์ไฟฟ้า2เส้นเลยนะครับผมแล้วก็สายชาร์จที่มันแถมมากับหัว33 วัตต์อันนี้ความยาว 1.5 เมตรเลยนะครับผมก็คือค่อนข้างยาวเลยเดี๋ยวเรามาทดลองกันหน่อยดีกว่านะครับผมตอนนี้แบตเตอรี่ของ iPhone ของเราเนี่ยก็อยู่ที่13% แล้วโอ้โหใกล้จะหมดแล้วนะครับผมแดงแป๊ดเลยกด Open App ก่อนดีกว่าเพื่อนๆจะได้เห็นตัวแบตเตอรี่แบบว่าใหญ่ๆนะครับผมแล้วก็ตัว ZMI 33 วัตต์ของเรานะครับนี่เสียบเข้าไปมาลองดูกันเลยแล้วก็มาจับเวลาวัดกันหน่อยดีกว่านะครับผมนี่โฟมพอร์ตนี่แหละตั้งเสียวตกมากดูมีห้อยอยู่นิดเดียวนะครับผมอ่ะเริ่มจับเวลาเลยขึ้นมา14แล้ว เรียบร้อยครับผมผ่านไปแล้ว1นาทีขึ้นจาก14เป๊ะๆเนี่ยมาเกือบ16เลยนะครับ1นาทีเนี่ยเกือบได้ 2% เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆข้างล่างจะเขียนว่า fast charge ด้วยนะครับอ่ะลองดูกันหน่อยดีกว่านะครับผมหลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงหรือว่าสัก10นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแบตเตอรี่จะได้สักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วตอนนี้นะครับผมก็จาก 14% เป็น 24% ใช้เวลาประมาณ5นาทีนะครับผมก็คือ1นาทีเนี่ยได้ 2% นะครับ และตอนนี้ก็ 30 นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับผม 30 นาทีกับอีก 6 วินั่นเองผ่านมา 64% ยังอยู่ fast charge อยู่อีกนะครับผมก็คือแบบว่ายังไม่ได้ลดกำลังการชาร์จเลยนะครับผมอาจจะเลยไปสัก 80% หรือ 95% อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็หลังจากผ่านไป 80% เป๊ะๆเลยนะครับผมคำว่า fast charge เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น charging แล้วนะครับแล้วก็หลังจากนี้นะครับเขาก็จะจ่ายไฟที่ลดลงนะครับผมก็เพื่อทำการ
Okay.
save แบตเตอรี่แล้วก็พลังงานความร้อนเนี่ยก็จะลดลงนะครับก็จะใช้เวลานานนิดนึงนะครับผมในการที่จะทำให้
Okay.
80% เนี่ยขึ้นไป 100% เนาะและนี่ก็จะเป็นในส่วนของ iPhone นะครับผม Android ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วใช้ได้เต็มที่แล้วก็ขึ้นตัวเลขมี Turbo Charge คือแบบจัดเต็มสุดๆของตัว fast charge อันแค่นี้เองก็สายเก่าเราเนี่ยไม่ใช่สายถักนะครับผมใช้ไปใช้มาเนี่ยพวกเส้นลวดหรือว่าอะไรเนี่ยมันขดข้างในแล้วมันก็หักนะครับผมถึงแม้ว่าภายนอกเนี่ยมันจะยังดูปกตินะแต่ว่ามันใช้เนี่ยชาร์จปุ๊บมันไฟไม่เข้านะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบดึงตรงตัวสายใช่ไหมไม่ได้ไปดึงตรงหัวมันอาจจะมีอาการหักตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็ขาดนะครับไม่เป็นไรเรามีวิธีแก้นะครับผมแล้วถ้าเกิดเป็นในยุคเก่าๆที่เรายังไม่มีตัวสายถักหรือว่าแกนตัวเล็กขนาดนี้ใช่ไหมนี่ก็ซื้อมาได้นะครับผมตามร้านอมรเนี่ย10 บาทอ่ะลองดูกันหน่อยดีกว่าเข้าสู่ช่วง DIY เล็กๆน้อยๆนะฮะอันนี้มันอันใหญ่ไปหน่อยนะครับผมปกติแล้วเราไม่ได้เอามาใช้กับอันนี้นะตัดไปเล็กน้อยปุ๊บโอเคอันนี้ก็ไม่ต้องใช้แล้วแล้วก็สวมเข้าไปในนี้นะครับผม เสร็จแล้วก็ไฟแช็กง่ายๆแบบนี้เลยปุ๊บนี่ โอเค เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผมเมื่อก่อนนะตอนที่ยังไม่ได้ใช้สายถักเนี่ยเราก็ต้องมาเผาตรงนี้เพราะว่าหัวชาร์จเนี่ยมันชอบหักใช่ไหมรวมถึงหัวชาร์จ iPhone นี่ผมก็ทำให้แฟนนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับผมเพราะว่าเรามีสายชาร์จของ ZMI นะครับแล้วก็มาดูสเปคของสาย 2 ตัวนี้กันหน่อยดีกว่านะครับผมเริ่มที่ตัว iPhone เลยตัวนี้นะครับผมรองรับกระแสไฟถึง 3 แอมป์เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของสายชาร์จ
Okay.
Type C to Type C นะครับผมตัว AL 303 อันนี้ก็รองรับกระแสไฟที่ 3 แอมป์นะครับผมสามารถรองรับกำลังไฟสูงสุดถึง 60 วัตต์ด้วยกัน แล้วก็สามารถโอนถ่ายข้อมูลด้วยความเร็วสูงสุดถึง 480 เมกะบิต per second เลยนะครับผมเขาก็รับประกันการหักงอบิดเล่นเนี่ยถึง 10,000 ครั้งเลยนะครับผมก็ด้วยความที่เป็นสายถักเนาะแล้วก็ในส่วนของพัสดุนะครับผมก็มีตัวต้านทาน thermistor PTC นะครับช่วยในการควบคุมความร้อนนะครับเวลาจ่ายไฟเนี่ยก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผมในส่วนของราคานะครับผมเริ่มจากหัวชาร์จ
Okay.
33 วัตต์นะครับราคาอยู่ที่ 599 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็สายชาร์จ ZMI Type C to Type C นะครับผมอยู่ที่ 259 บาทนะครับส่วน Type C to Lightning นะครับผมอยู่ที่ 399 บาท ก็ถือว่าถูกกว่าของ Original เขาเยอะมากๆเลยนะครับผมคุ้มค่ามากๆแล้วก็พวกราคาก็จะมีการอัปเดตขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นต่างๆเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ที่ใต้คลิปตรงคำบรรยายอันนี้เลยแล้วกันนะครับแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย